อยากแก้ปัญหาปวดสะโพกร้าวลงขาต้องรู้สิ่งนี้ ก่อนที่เราไปฝึกกันฝากทุกคนกดใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วย คลิปนี้มีประโยชน์ save เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะ เราจะเอาข้อเท้าข้างขวามาอยู่บนข้อเท้าซ้าย นั่งไขว่ห้างเหมือนแบบผู้ชายนะคะ ถ้าเรายืดด้วยวิธีนี้ก็คือเอามือวางที่ขา แล้วใช้การโน้มตัวไปข้างหน้าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ ก็คือลักษณะเหมือนกับโยกตัวนั่นเอง โยกไปข้างหน้านิดนึงจนเรารู้สึกว่าเราตึง หรือการเอนไปข้างหน้าแล้วค้างไว้แป๊บนึง แล้วค่อยยกตัวขึ้นมาถามว่าเรารู้สึกตึงรู้สึกได้ยืดบริเวณสะโพกไหมได้ยืดค่ะ เรายังยืดไม่ถึงจุดนั่นเอง หมายความว่าเขาอาจจะยืดได้แค่นิดเดียวแล้วเราไปหดเขาแล้ว จุดประสงค์ก็คือถ้าเราต้องการจะแก้อาการปวดร้าวลงขาด้วยการยืดนะคะ คุณครูเน้นแบบนี้ ด้วยการยืดสะโพกคุณจะต้องยืดให้สุด เหยียดให้สุด ตรงนี้คือประเด็นสำคัญ ไม่สำคัญว่าเราทำท่าอะไร คุณนั่งยืดหลังแล้วลองหายใจเข้าไปให้ลึกที่สุดก่อน ลึกที่สุดคือคุณหายใจไม่ได้แล้ว เอามือวางที่หน้าแข้งไว้แล้วเน้นตรงนี้กลั้นไว้ก่อน ให้คุณโน้มหน้าอกไปข้างหน้า เอามือกดขาไว้ได้ โดยที่กดสะโพกติดที่นั่งไว้ คุณรู้สึกตึงสะโพกแล้วใช่ไหม แต่เราไปอีก ทีทุกคนค้างในจุดที่ตึงแล้วหายใจออกให้หมดค่ะ การหายใจออกครูขอเป็นลมหายใจออกที่ยาว พอออกจนเกลี้ยงปอดหมดแล้วค่อยยกตัวขึ้นมา แบบนี้นับเป็น1ครั้งให้ทุกคนทำ 3-5 รอบ พอรอบที่ 5 หายใจออกจนหมดให้ค้างในจุดที่ตึงตรงนี้ จับเวลา 30 วินาทีต้องรอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะ พอครบ 30 วินาทีแล้วให้ช้ายกตัวกลับขึ้นมาเช่นกัน เวลาค้างท่าหายใจสบายๆ หลังจากนั้นเราก็สลับข้างค่ะ